สำหรับขบวนที่กำลังเข้าสู่สนามและกำลังจะอยู่ด้านหน้ากองรายการในขณะนี้ครับ
ได้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง นะคะตั้งเขาใต้ร่มเย็นนะคะ วิสัยทัศน์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสอง เป็นองค์การคุณภาพ มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดีและเป็นต้นแบบสู่มวลชนศึกษานะคะ สู่มาตรฐานการศึกษาโดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการสมพร อยู่ตุ้งนะครับและก็รองผู้อำนวยการอุมาพรร่มพฤกษ์นะครับและก็ประธานกรรมการสรรสาท่านสุพจน์บุญทองนั่นเองนะครับ
คอนเซปต์ของขบวนพาเหรดในวันนี้ดิสนีย์แลนด์แดนไทยรัฐวิทยาเทิดไท้องค์ราชาร่วมต้านยาเสพติดนะคะ
ครับผู้ถือป้ายธงคทากรตามริ้วขบวนนะครับเด็กชายวัชรพงศ์วงปิตาเด็กหญิงอังคณาเพชรมากครับผู้ถือธงโรงเรียนครับเด็กชายรัชชานนท์รักษายศและคทากรเด็กชายจินวัฒน์ดานาครับ
ต่อด้วยคทากรนะคะเด็กชายจินวัฒน์กาญจนาวงศ์ดุริยางค์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะและต่อด้วยรัมเมเยอร์ได้แก่เด็กชายณัฐวุฒิคำแก้วเด็กชายพิรยากรเสนาศรีเด็กหญิงจุฑาวดีขนาชีเด็กหญิงดาดาวรินนะคะศรีการเด็กหญิงนภัสราอินด้วงเด็กหญิงอริสราสกุลเด็กหญิงปฏิตาปานีและเด็กหญิงวริศราชุมอักษร
และก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กหญิงณัฐมนพุทธการเด็กชายพัชรินทร์ริยาพันธ์ครับแล้วก็ต่อด้วยริ้วธงชาติริ้วธงพระมหากษัตริย์และริ้วธงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ไทยรัฐวิทยามาในธีมสีเขียวขาวนะครับเขียวขาวนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ หญิงธัญรัตน์และเด็กหญิงวันวิทูครับ
คำขวัญตำบลบ้านเสด็จนะคะผู้ถือได้แก่เด็กหญิงเมธาวดีบัวดำนะคะและก็ตามมาด้วยขบวนแฟนซีนะคะได้แก่เด็กหญิงอนการมีเดชเด็กหญิงธนตาเพ็ญสกุลเด็กหญิงณัฐนิชารักวงศ์เด็กหญิงสุตาแก้วนาคเด็กหญิงนิสารัตน์เพชรชำนาญเด็กหญิงการดาววดีจันทองเด็กหญิงกนกพัฒน์เพชรอนันต์เด็กหญิงเกวลินสวัสดิโกมลและเด็กหญิงลักษณะอาราบุญทองนะคะ
แล้วก็ตามมาด้วยขบวนรณรงค์ต้านยาเสพติดนะครับรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด คนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับและก็ยาเสพติดแค่ลงผิดชีวิตก็วอดวายแล้วนะครับ ครับในขณะนี้นั้นนะครับขบวนของ ไทยรัฐวิทยานะครับโดยลูกๆนักเรียนน่ารักเลยทีเดียวนะครับที่กำลังเคลื่อนผ่านกองบริการในขณะนี้นะครับ
และขบวนนักกีฬากองเชียร์นะคะผู้ถือป้ายได้แก่เด็กชายอลงกตมี แสงนะคะ
วันนี้พี่ๆนะครับแม่บ้านกลุ่มสตรีของบ้านไทยรัฐบ้านทับเก่านะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะผมก็เป็นคนใหม่ที่นี่ด้วยนะครับบ้านทับเก่านะครับก็นำมาโดยกลุ่มสตรีของ กลุ่มแม่บ้านนะครับไทยรัฐ ยี่สิบสองนะครับใต้ร่มเย็นนะครับด้วยธีมสีเขียวขาวนะครับสวยสดงดงามเลยทีเดียวโบกไม้โบกมือทักทาย พี่น้องนะครับที่กองรายการได้เลยนะครับ บ้านทับเก่านะครับสวยสดงดงามเลยทีเดียวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ